The more they stay the same. Ain't that a shame?
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับมอส มอสเตอร์นะคะ วันนี้กลับมาแต่งหน้าให้ทุกคนดูกันแล้วนะคะ มอสคิดถึงการทำ tutorial มากๆเลยนะคะ ไม่รู้เพื่อนๆคิดถึงมอสกันบ้างหรือเปล่านะคะ topic วันนี้นะคะ เราจะแต่งหน้าลุคแบบว่าบ่มแดดนิดนึงนะคะประหนึ่งว่าเราแบบว่า have fun in the sun นะคะ โดยที่เราจะใช้เครื่องสำอางราคาหลักร้อยล้วนนะคะ ก็รวบรวมตัวเด็ดๆมาให้เพื่อนๆชมกันนั่นเองนะคะ ก็ถ้าใครพร้อมแล้วนะคะ ตามไปชมกันได้เลยค่ะ เริ่มต้นกันด้วยหน้าสดดิฉันนะคะ เมื่อวันผ่านก็คือเด็กยกของที่แท้จริงแหละนะคะ ก็มีทั้งรอยสิวนะคะ แล้วก็รอยเขียวเข็มมากมายว้านะคะ ก็มาเริ่มกันที่การบำรุงก่อนนะคะ ตัวนี้ก็เป็นถูกและดีที่เพื่อนๆหาซื้อได้ในเซเว่นนะคะ อันนี้เลอค่ามากอยากจะแนะนำนะคะ นามิ I'm Fresh Aloe Lemon Brightening Gel นะคะ ตัวนี้เนี่ยก็คือส่วนผสมระหว่างอะโลเวล่านะคะ ก็คือว่านหางจระเข้กับเลมอนนั่นเองนะคะ เลมอนเนี่ยก็จะช่วยให้ผิวกระจ่างใสขึ้นด้วยนะคะ แล้วก็จะช่วยแก้ปัญหาพวกรอยดำจากสิวของมอสนะคะอะโลก็จะช่วยปลอบประโลมผิวที่แบบว่าคนแพ้ง่ายๆเนี่ยตัวนี้เหมาะมากๆนะคะ คือไประคายเคืองไปโดนแดดอะไรมาตัวนี้คือเหมาะมากๆนะคะ จริงๆแล้วเวลามอสไปหาหมอหน้าอะไรเงี้ยเป็นสิวหนักๆอะคุณหมอก็แนะนำให้ใช้อะโลนะ มันก็จะช่วยทำให้แบบว่าผิวหน้าเราจากที่แบบว่าเยินๆเนี่ยกลับมาเข้าสู่สภาพที่ดีได้เร็วมากยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็เป็นเจลใสๆนะคะ ซึมง่ายมากๆทาไปแล้วก็รู้สึกแบบว่าเย็นสบายแล้วก็ชุ่มชื้นมากๆค่ะ ราคาตัวนี้แค่ สี่สิบเก้า บาทเองนะคะ แล้วก็ทำได้หลายอย่างโดยจริงๆเราสามารถพอกหนาๆเป็นมาสก์ก็ได้จะเอามาทาตัวจากการแบบว่าออกแดดแล้วแบบว่าโดนแดด burn มาก็ได้ด้วยนะคะ คือแบบว่าโคตรสารพัดประโยชน์เลย ซึ่งบำรุงกันเสร็จแล้วนะคะ ก็มาปกปิดงานผิวกันต่อเลย ตอนแรกก็จะใช้ตัวนี้นะคะ แต่เพื่อนๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วว่ามันดีนะคะ จาก Etude นั่นเอง แต่ว่าเออวันก่อน ไม่วันก่อนหรอก เดือนก่อนนะคะ มีคน request กันเข้ามาบวกกับเห็นพี่ลิกนะคะ เฮ้ยใช้ตัวนี้แล้วน่าใช้มากๆนะคะ จาก Beauty Cottage นะคะ Luxury Ultra Long Wear Foundation นั่นเองเนื้อเป็นอย่างนี้นะ ก็เข้มข้นอยู่แล้วก็คิดว่า น่าจะปกปิดแบบปึ๊บอย่างที่เขาบอกกันจริงๆอร่อยเขียวไปก่อนเลย บูบุย อร่อยสิว บูบุย คืออะไร มีสิวตรงเนี้ยเพิ่มหยดน้ำแต่เป็นหยดน้ำเบี้ยวให้กับตัวเอง แค่นี้ยังไม่เกลี่ยก็คือ <laughs> น้องปกปิดได้ดีมากแล้วอะพระ I'm impressed ปิดดีมาก ยิ่งกว่าทา Shape Tape อีกมั้งเนี่ย ใครนะคะที่ชอบรองพื้นสายแบบว่าแน่น ปกปิดทุกสิ่งอย่างนะคะ ก็แนะนำให้รีบไปตำด่วนๆเลย คือแบบปั๊มตอนนี้ใช้ได้อีกสามปีนะคะ เพราะว่าใช้ปั๊มเดียวก็คือปกปิดทั่วหน้า แล้วเมื่อกี้ก็คือใช้แหละสองปั๊ม อืม ก็คือแบบมอสยังไม่ชินกับการที่แบบ ปกปิดดีขนาดนี้เลยอะ And I'm the queen of coverage จริงๆแล้วเขามีคอนซีลเลอร์ในลายเดียวกันนี้มาด้วยนะคะ ถ้าดิฉันหาเจออ่ะเจอแล้วค่ะทุกท่านหน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะ วันนี้ก็จะใช้เบอร์สว่าง ยังต้องใช้อีกเหรอ เอาดีๆหนึ่งสองสามแต่ว่าด้วยความที่ใช้เบอร์สว่าง ในจุดไฮไลท์ต่างๆ แล้วหน้าเรามันก็จะดูแบบว่าพุ่งขึ้นอีกนะคะ มันปกปิดดีจริงๆค่ะ แต่ว่าดิฉันจะเลิกพูดถึงแล้วอ่ะเพราะว่ามันปกปิดดีจริงๆ <laughs> ยังพูดถึงอีก โอเค เสร็จแล้วนะคะ ขออนุญาตฉีดสเปรย์เพิ่มความธรรมชาติให้กับผิวหน้าขึ้นอีกสักนิดนึงนะคะ มาต่อกันด้วยไฮไลท์นะคะ หมอจะใช้ตัวนี้นะคะ ถูกและดีมากๆนะคะ Maybelline Master Chrome นะคะ อันนี้เป็นเบอร์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ นะคะ รอบหนึ่งนะคะ
ไฟตัดหมอก
โคตรโทรมเลยทุกคน Heavy Rotation นะคะ มันคุ้มมาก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 จริงๆ ได้ทั้งแบบว่าไล่ด่างเขียนคิ้วแล้วก็คิ้วเข้มที่หางนะคะ แล้วก็ใช้สีเบอร์ ศูนย์สอง นะคะ เข้าได้กับการแต่งหน้าทุกลุค ทุกสี ผมทุกสีได้หมดค่ะ ขอข้ามไปงานแก้มนิดนึงนะคะ เพราะเราจะเอาแก้มเนี่ยขึ้นมาทาตาด้วยนะคะ ก็จะใช้ตัวนี้นะคะ ต้องเป็นที่กรีดกรารของทุกคนแน่ๆเลยนะคะสสิ Lolly Blush Pop นั่นเองนะคะ เป็น blush on แบบว่าสีหวานๆให้สมกับความเป็นอมยิ้ม Lollipops กันสักนิดนึงนะคะ มาด้วยกันทั้งหมด สี่ สีนะคะ ราคาก็ประหยัดมากๆด้วยนะคะ หาซื้อได้ที่วัตสันนะคะ น้องๆน่าจะชอบกันนะคะ เดี๋ยวทางเราก็จะสวอชให้ดูทั้ง สี่ สีเลยค่ะ แพคเกจจิ้งน่ารักมากนะคะเขาเกลี่ยง่ายอยู่นะทุกคน ถึงนี่นะคะเป็นเบอร์หนึ่งก็จะเป็นสีชมพูหวานๆแบบนี้เลยนะคะ อ่าเบอร์สองนะคะมอสรู้สึกว่ามันเป็นเบอร์ที่มันชมพูแบบที่ทุกคนจะต้องมีป่ะแบบว่ายังไงก็สวยอะอันนี้เบอร์สามนะคะโอ้เบอร์สามก็จะมีความแบบว่าส้มพีชอย่างนี้เลยนะคะ เบอร์สี่อันนี้กรีดเป็นการส่วนตัวมากๆเลยนะคะครีมคาราเมลนะคะก็จะมีความส้มอิฐบ่มแดด ซึ่งมอสว่าจะใช้ลุคนี้กับสีนี้ละค่ะอืมก็จะมีความอมน้ำตาลขึ้นมานิดนึงโอ้ยปัดเบาๆต้องสวยมากแน่ๆเลยเนี่ย อ่ะให้ดูอีกรอบนะคะ สีสีใกล้ๆ Pink Marshmallow Rose Bubblegum Peach Popsicle แล้วก็ครีมคาราเมลค่ะ อ่ะลุคบ่มแดดนะคะจะบอกว่าสีนี้เบอร์สีเหมาะมากๆนะคะกับการปัดลงไปบนจุดที่เราจะโดนแดดเยอะที่สุดนะคะอย่างเช่นปลายจมูกนะคะฝรั่งเวลาเขาจมูกโด่งเนี่ยตรงเนี้ยเขาจะได้รับการ sunburn ค่ะสันจมูกก็เหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเราสร้างขึ้นมาค่ะว่าเหมือนแบบ
Have fun in the sun และดิฉันก็จะบุกโด่งมาก
นี่ on cheekbone นะคะก็แตะทับๆไฮไลท์ไปนิดนึงนะคะมันก็จะทำให้ทุกอย่างเนี่ย กลืนลงไปในผิวมากยิ่งขึ้นด้วยค่ะแล้วก็ ที่เหลือๆเนี่ยปัดตรงนี้ เสร็จแล้วมอสแตะอันนี้นะคะมาทาตาต่อเลยลุคนี้ของเราจริงๆแล้วเนี่ยไม่ได้เน้นอายแชโดว์นะคะก็แค่ต้องการให้ตาดูไม่บวมก็พอนะคะมาสคาร่าก็ใช้ลูกรักตัวเดิมนะคะ Maybelline The Falsies Push Up Drama นะคะ ส่วนขนตาล่างวันนี้นะคะอยากได้ความแบบว่ากรังของขนตาล่างแต่ว่ากรังแบบเป็นช่อนะคะเราก็จะพยายามปัดให้มันแบบว่าแยกเส้นนะคะผลสุดท้ายแล้วถ้าสมมติว่ายังไม่ดูเป็นช่ออยู่ดีเราก็จะใช้อายไลเนอร์เติมค่ะ มาสคาร่าขนตาล่างในวันสำคัญเช่นนี้ก็ต้องเป็นนาทรีฟจากเซเว่นค่ะ มาค่ะมาทาลิปกันก่อนนะคะอันนี้เนี่ยน่ารักมากๆภูมิใจนำเสนอนะคะ Golden Rose Long Stay Liquid Matte Lipstick นะคะอันนี้ก็จะมีสองสีในหนึ่งเดียว พีชี่แบบนี้นะคะเบอร์สิบเอ็ดกับเบอร์สิบเจ็ดคู่กันค่ะ เป็นสีนูดน้ำตาลโกโก้ประมาณนี้เลยนะคะใครจะพอแค่นี้ก็ได้นะคะแต่ว่ามอสจะขอเพิ่มสีแดงลงไปนิดนึงนะคะอันนี้คือ Soft Matte Sunday Kiss นะคะกำลังจะมีรีวิวออกมาอย่าลืมติดตามชมกันด้วยนะคะจากเมลินดานี้เบอร์หกค่ะ Cherry Cheesecake นั่นเอง และนี่ก็คือ finish look ของเรานะคะถูกและดีจงเจริญเย้เฮ้ยก็เป็นลุคที่แบบว่าแต่งตามไม่ยากใช้ของไม่เยอะแต่แบบว่าสวยมากๆแกเด็กส่งน้ำแข็งไม่มีแล้วนะจ๊ะไล่กลับบ้านไปแล้วเหลือแต่
เจนนี่แบล็คพิงค์
ว้ายแรงมากขนลุกเลยเนี่ยชมตัวเองก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบกันนะคะก็อย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจให้ทางเรารู้ด้วยนะคะคอมเมนต์ก็เข้ามาเยอะๆเพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยจะไม่ค่อยมี how to แล้วเดือนหน้าเป็นเดือนออกสายของ มอส mossster นะคะแทบจะไม่อยู่ประเทศไทยเลยนะคะก็จะมี vlog มาฝากกันนะคะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆชอบ how to เนี่ยก็จะพยายาม แทรกตารางเวลาทำให้เพื่อนๆชมกันนะคะโอเควันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด subscribe กันไว้ด้วยนะคะไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
Bitch 나는 solo.